เปิดคำทำนาย หมอปลาย โอไมครอนรอบนี้ จะรอดไหม เตือนเชื้อกลายพันธุ์ตัวใหม่ หมอปลายพลายกระซิบ เปิดคำทำนายโอไมครอน รอบนี้จะรอดไหม เตือนเชื้อกลายพันธุ์ตัวใหม่ พร้อมใบ้ประเทศ วันที่ 7 มกราคม Facebook Fanpage วูดดี้ พิธีกรดังวูดดี้วุฒิกร มิลินทจินดา ได้ไลฟ์สดพูดคุยกับหมอปลายพลายกระซิบ หรือนวราชาพินิจโภคากร หมอดูชื่อดัง ที่ก่อนหน้านี้เคยทำนายเรื่องโควิด -19 มาแล้ว โดยหมอปลายพลายกระซิบทำนายว่า สำหรับปีนี้โอไมครอนค่อนข้างหนัก น่าจะยาวไปถึงมีนาคม ถึงเมษายนปี 2565 แต่ไม่ถึงกับมีคนเสียชีวิต น่ากลัวเหมือนในหนัง ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ใกล้เคียงกันกับสิ่งที่เคยทำนายไปก่อนหน้านี้ แต่สิ่งที่เห็นตอนโน้นมีคนเสียชีวิตมากกว่าตอนนี้ อาจจะเป็นเพราะตอนนั้นคนยังไม่ฉีดวัคซีนเยอะหรือเปล่า แต่ถ้าวัคซีนเราดี ปลายคิดว่าเอาอยู่แน่นอน ส่วนเรื่องที่หลายคนเกิดความสับสนว่า ต้องติดกันทั้งประเทศจะได้มีภูมิคุ้มกันหมู่นั้น หมอปลายระบุว่า คำว่าติดกันทั้งประเทศยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่มันเป็นอาการแฝงหรือหลบข้างในมากกว่า เหมือนโรคประจำถิ่น บางคนภูมิดีจะไม่แสดงอาการ แต่ขนาดจะติดแล้วไปเข้าที่ศูนย์พักรับรอง หรือศูนย์กักกัน เมื่อสมัยโควิด -19 ก่อนหน้านี้ คงไม่ได้แรงขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเชื้อที่เข้ามาเป็นโอไมครอนตัวเดียว ยังสู้ไหว แต่ถ้าเป็นโอไมครอนบวกกับสายพันธุ์อื่นที่มาจากเอเชีย ผสมกัน2ตัว อันนี้อันตราย น่าจะเร็วๆนี้ ปลายว่ามกราคมจะได้ยินข่าวแล้ว สำหรับการกลายพันธุ์ครั้งต่อไป ตัวนี้จะผสมที่เกี่ยวกับไข้หวัด เชื้อราของหมักหมมที่ไม่สะอาด อาทิสัตว์เลี้ยง ขยะ เชื้อโรค ตัวนี้ถ้าเข้าไทยจะอันตราย เห็นลักษณะเป็นแผลผู้พองทยาก แต่สิ่งที่เห็นคือ เรื่องนี้จะเกิดประมาณปลายมกราคมเป็นต้นไป สิ่งที่หมอปลายเห็นเหมือนโรคเข้ามาแล้วอยู่ไปเรื่อยๆ แต่คนจะคิดว่าปากท้องสำคัญที่สุด แต่ถ้าถามว่าโอไมครอนอยู่ยาวไหมนั้น คือจะอยู่กับเราไปเรื่อยๆ เพียงแต่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหน้าตา เปลี่ยนสายพันธุ์ อย่างไรก็ตาม เดือนมกราคมนี้ แพร่กันสุดชีวิตแน่นอน แต่คงไม่กล้าปิดประเทศอีก Work from home น่าจะลากยาวไปอีก ส่วนเรื่องค้าขายคนในประเทศยังอยู่ได้ ยังไม่ได้เดือดร้อนถึงขนาด2 ปีที่แล้ว ส่วนที่มีคุณหมอท่านหนึ่งออกมาบอกว่า คนไทยจะติดโควิดทุกคน หมอปลายบอกว่า การฉีดวัคซีนเข้าไป คือเรามีเชื้ออยู่แล้วทุกคน เพียงแต่ว่ามันจะปะทุมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง คำว่าติดทุกคนไหมไม่ถึงทุกคน แต่ถึง 80% ด้านจำนวนผู้เสียชีวิตน้อยกว่าก่อนหน้านี้ จริงๆสิ่งที่เห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อน่าจะเพิ่มมากกว่านี้ ตอนนี้ควรเป็นหลักแสนได้แล้ว อาจจะตรวจไม่ถึงหรือตรวจไม่เจอหรือเปล่า ส่วนสิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุด คือเรื่องปากท้อง กับเรื่องที่ import นักท่องเที่ยวเข้ามา แล้วที่บอกจะกลายพันธุ์อีกรอบช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ น่ากลัวที่สุด เพราะมีแผลเน่าเฟะ น่ากลัวกว่าไอจาม ซึ่งเชื้อกลายพันธุ์ตัวใหม่ น่าจะเกิดเป็นแค่ท้องถิ่นแถบเอเชีย เป็นประเทศที่มีประชากรรองจากจีนเยอะมาก คนเยอะมาก พร้อมบอกใบ้ประเทศอินอะไรสักอย่าง ถ้าพาคนจากประเทศนั้นเข้าประเทศไทย พูดได้คำเดียวว่าเครียด ส่วนเรื่องวัคซีนนั้น หมอปลายบอกว่า บางคนอาจจะต้อง4 เข็ม และต่อไปต้องมีวัคซีนใหม่เข้ามา แต่เรื่องที่ล้าหลังเพราะเราจองวัคซีนใหม่ไม่ทัน เพราะว่ามันต้องกลายพันธุ์แล้ววัคซีนตัวใหม่จะแก้ตัวใหม่ ซึ่งวัคซีนตัวใหม่น่าจะมาเดือนพฤษภาคม แต่ที่เห็นกว่าไทยน่าจะได้ น่าจะปลายปี สำหรับสถานการณ์ในประเทศ หมอปลายบอกว่า อยู่ดีๆก็แวบเรื่องไฟไหม้ขึ้นมา โดยบอกให้ระวังการเกิดไฟไหม้ ในสถานที่กระจุกและใกล้แหล่งชุมชน น่าจะไม่เกินสิ้นเดือนนี้ ในช่วงเดือนมีนาคม น่าจะเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบ และอยากเตือนช่วงเดือนกุมภาพันธ์ คนจะรีบร้อนเรื่องปากท้องของตนเอง แต่ยิ่งรีบร้อนยิ่งจะไม่รอด เกิดการปะทะ โดยภายในจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว เพื่อที่จะเตรียมรับอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำให้ประชาชนรับไม่ได้ แต่มีนาคมน่าจะดีขึ้น ส่วนการเลือกตั้งผู้ว่ากทม หมอปลายบอกว่า เห็นว่าคนผิวเข้มได้ เป็นคนมีประสบการณ์วัยทำงานอายุประมาณ 40-50 ขณะที่การเลือกตั้งใหญ่ระดับประเทศ ปีนี้ยังไม่เห็นว่ามีการเลือกตั้ง เห็นแต่ว่าอยู่ดีๆมีคนมาเสียบ เป็นคนที่ทุกคนคาดไม่ถึง น่าจะเป็นช่วงปลายปี ทั้งนี้หมอปลายฝากทิ้งท้ายถึงทุกคนว่า เรื่องเที่ยวยังไม่ใช่สิ่งสำคัญ แต่เรื่องปากท้องทำมาหากินกันก่อน ดูแลตนเองร่างกายเป็นสำคัญ และหลีกเลี่ยงสถานที่คนจำนวนมาก รวมถึงการเดินทางออกนอกประเทศ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไป และอย่าเพิ่ง import นักท่องเที่ยวประเทศเครื่องเทศมา เดี๋ยวจะเจองานใหญ่ เราสู้ไม่ไหว แม้ว่าประเทศไทย การแพทย์จะแข็งแรงก็จริง แต่ว่ายังไงก็ยังไม่ทันกับโรคที่มันเกิดขึ้น ย้อนคำทำนาย หมอปลาย หลังเปิดประเทศ เจอโควิดกลายพันธุ์ เผยช่วงสาหัสที่สุด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ากังวลเป็นอย่างมาก สำหรับข่าวการค้นพบเชื้อโควิด -19 ชนิดใหม่ โดยนักวิทยาศาสตร์รายหนึ่งเปิดเผยว่า มีแนวโน้มว่าโควิดกลายพันธุ์ชนิดนี้ ได้วิวัฒนาการในผู้ป่วยติดเชื้อเรื้อรัง ซึ่งเป็นบุคคลที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง และอาจเป็นไปได้ว่าเป็นผู้ป่วย HIV หรือเอดส์ที่ไม่ได้รับการรักษา โดยในแอฟริกาใต้มีผู้ติดเชื้อ HIV 8.2 ล้านคน และมากที่สุดในโลก ทั้งนี้สายพันธุ์เบต้า ซึ่งเป็นการกลายพันธุ์ที่ระบุว่าพบเมื่อปีที่แล้ว ในแอฟริกาใต้ ก็อาจมาจากผู้ติดเชื้อ HIV ด้วย ก่อนหน้านี้ทางด้านหมอดูชื่อดัง อย่างหมอปลาย พลายกระซิบ นวราชาพินิจโภคากร ที่มีความสามารถสัมผัสถึงท่านยมบาลได้ และสามารถทำนายถึงเหตุการณ์ต่างๆได้ ซึ่งเธอเคยได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคำทำนายเหตุการณ์ในอนาคต ในรายการกับวูดดี้ มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวในวูดดี้ไลฟ์เมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมา เราจะผ่านมันไปได้อย่างไง ยังไงผ่านได้อยู่แล้วค่ะ มนุษย์เราเก่งมาก เพียงแต่สิ่งที่ปลายกลัวมากๆเลย คือโรคนี้ไปผสมกับเชื้อพิษสุนัขบ้า คือถ้ากันได้นะคะ มันจะไม่หนักกว่านี้แล้ว เราจะผ่านได้อย่างเร็วมาก แต่ว่าตัวนี้ปลายไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดภายใน3 หรือ 5 ปี แต่ถ้ามันเกิดหนักสุดๆ นอกจากฉีดวัคซีนตามข่าวแล้ว อยากให้ทุกคนอดทน อยากให้กลับมาศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอีกนิดหนึ่งว่า สิ่งที่ท่านสอนมาถึงเวลาที่เราต้องเอามาใช้ในเรื่องของการอดทนมาก ทั้งนี้หมอปลายยังบอกอีกว่า คนที่จะรอดในช่วงนี้ ในโลกที่เป็นวิกฤตกลียุค คือการที่เราจะเพิ่มบุญให้กับตัวเราเอง การเพิ่มบุญบางทีอาจฟังดูงมงาย แต่มันก็ยังมีความหวัง แล้วมันก็สามารถช่วยได้ คนที่โดนผลกระทบหนักๆในช่วงนี้ คือคนที่ใช้บุญมาหมดแล้ว เป็นผลของเจ้ากรรมนายเวรส่วนใหญ่ แต่คนที่ยังรอดอยู่ คือคนที่มีบุญมาคอยอุ้ม ในช่วงที่ต้องการปาฏิหาริย์ อยากให้ทุกคนหันกลับมาดูแลในเรื่องของการเพิ่มบุญของตัวเอง เวลาที่กักตัวเราสามารถสวดมนต์ได้ ปลายแนะนำเลย สวดบทพาหุง บทชินบัญชร บทยอดพระกัน และบทธรรมจักร ทั้ง4บทนี้สามารถกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรของตัวเอง ทำให้อะไรที่มันคอยฉุดเราตลอดเวลา มันลอยขึ้นมาได้บ้าง